วันนี้นะคะเราจะไปเข้าเฝ้านะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็พระอรหันตธาตุของพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนั่นเอง
ที่เห็นอยู่นะฮะก็คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่นำเสด็จมาโดยรัฐบาลอินเดียกระทรวงวัฒนธรรมเป็นวัตถุล้ำค่า
ถ้าเราสามารถที่จะส่งหลักธรรมะนี้ต่อให้ลูกหลานเหลนหลนได้ เชื่อผมเถอะครับว่าแผ่นดินสยามเป็นแผ่นดินที่ร่ำรวยมั่นคงที่สุดในโลกอย่างแน่นอน
รู้สึกพิเศษมากที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในงาน
เป็นงานบุญใหญ่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อยนะคะ และเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเยอะๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ออม
อ๋อม Channel ค่ะ
Channel ค่ะ
วันนี้เราแต่งตัวสวยเป็นแบบกุลสตรีไทย
เป็นแบบว่าชุดขาวเรียบร้อยสุดๆวันนี
เนื่องจากว่าวัน้นี้นะคะเราจะไปเข้าเฝ้านะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็พระอรหันตธาตุของพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนั่นเอง
ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก เรียกว่าเป็นงานประวัติศาสตร์เลยเนาะอ๋อม เพราะว่าแบบ
ใช่
กี่พันปีที่จะมีแบบนี้
ประวัติศาสตร์ในรอบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนะคะ ที่ประเทศไทยเนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระอรหันตธาตุนะคะ เสด็จมาที่ประเทศไทยนั่นเอง
ใช่ ซึ่งงานนี้เรียกว่าป๋าออสก็คือตั้งใจมากๆ คือเป็นหนึ่งในผู้ร่วมดำเนินการที่ทำให้พิธีนี้สำเร็จ
ใช่ ก็คือมีคุณพ่อเนาะ แล้วก็สถาบันโพธิคยาวิชาลัยนะคะร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็กรมศาสนาของประเทศไทยนั่นเอง
ใช่
คืองานนี้เนี่ยใช้เวลาดำเนินการนานมากที่จะไปขอจากทางประเทศอินเดียด้วย
นานมาก
แล้วก็อย่างเมื่อวานนะคะ คือวันที่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
สอง นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เสด็จมาถึงที่ประเทศไทย
เป็นที่เรียบร้อย
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือเราไม่ได้ไปแต่เราเห็นภาพพิธีเห็นแล้วว่าแบบยิ่งใหญ่มากๆจริงๆ แล้วก็คือทุกคนอ่ะมีความตั้งใจมากๆในงานครั้งนี้ เพื่ออยากให้คนไทยทุกคนนะคะได้เข้าไปกราบสักการะถือว่าเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งงานนะคะก็จะจัดที่ท้องสนามหลวงเนาะช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่
เออ
กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สาม มีนาคมนะคะ แล้วก็ที่ไปจังหวัดอุบลเนาะคะ แล้วก็จังหวัดกระบี่รวมถึงจังหวัดเชียงใหม่ไงเดี๋ยวจะแปะข้อมูลไปให้
ใช่ คือมีไปหลายที่มากๆ คือคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถไปร่วมได้ หรือว่าใครที่อยู่ในกรุงเทพก็มาได้ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกอะไร Exclusive ให้เพื่อนๆได้ดู
ใช่คือเดี๋ยวช่วงตอนบ่ายเนี่ยก็คือจะมีเริ่ม
เริ่มพิธี
ประดิษฐานที่บริเวณท้องสนามหลวงแล้ว
ถูกต้องแต่วันนี้เดี๋ยวด้วยความที่ว่าอยากพาลูกไปด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะไปกันก่อนในช่วงเช้า เพราะน้องอรุณเนี่ยเขานอนตอนบ่าย แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะ ว่าที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเนี่ยว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์คุณพ่อเล็กๆน้อยๆเนาะถึงความตั้งใจครั้งนี้
ใช่ถึงความตั้งใจในการจัดงานในครั้งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
ค่ะนี่นะคะอากงนะคะเหล่ากงของน้องอรุณก็คือหล่อมากวันนี้ใส่เป็นชุดไทยเลยนะคะ ไปตัดมาใหม่ใช่ไหมคะที่ลิโดสยามนะคะนี่วันนี้เราก็ใส่ชุดไทยแล้วก็วันที่
ให้รถไปที่แชงกรีล่าเนี่ยไปรับปูม่าเลย มีรถ
ยี่สิบเจ็ด นะคะ เราก็จะไปเข้าเฝ้าอีกรอบหนึ่งที่ท้องสนามหลวงก็ใส่ชุดนี้เหมือนกันนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เลย
แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะมีทำบุญตักบาตรเนื่องจากเป็นวันมาฆบูชาด้วยนะคะ
วันนี้จะพาอรุณไปกราบพระบรมสารีริกธาตุนะคะนะลูกนะ กำลังเดินทางพาน้องอรุณไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแล้วนะคะ นี่น้องอรุณไปกับแม่ครับ อรุณครับ อรุณไปไหว้กันนะครับ
ค่ะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะ คือจะบอกว่าแนะนำให้มาเพราะว่ามีที่น่าชื่นชมเยอะมากนะคะ ตอนนี้เราก็รออยู่นะคะ เพิ่งถึงเลยเพื่อที่จะเข้าไปสักการะด้านในนะคะ ก็คืออยู่ตรงข้ามกับท้องสนามหลวงเลยค่ะ
ที่เห็นอยู่นะฮะก็คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่นำเสด็จมาโดยรัฐบาลอินเดียกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งเรื่องเนี่ยต้องผ่านทางรัฐสภาเป็นกฎหมายพิเศษเนื่องจากว่าเป็นวัตถุล้ำค่าที่เขาเรียกว่าระดับ เอ เอ Class นะฮะเรียกได้ว่านานๆครั้งนะฮะนำเสด็จทั้งหมดสี่พระองค์ตามที่เห็นในพีระมิดนะครับอันนี้เจอที่กรุงกบิลพัสเก็บเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบพระองค์นะครับนำเสด็จสี่พระองค์ที่เห็นในพระอบซ้ายขวานี่นะครับด้านเบื้องขวาเนี่ยนะครับคือองค์นี้นะฮะก็คือเอ่อพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรนะครับซึ่งเจอที่เอ่อสตูปาสารจีนะครับโดยเซอร์คันนิงแฮมในปี หนึ่งแปดห้าหนึ่ง แล้วก็ทางรัฐบาลอังกฤษได้นำไปเก็บไว้ที่ museum ที่อังกฤษนะครับชื่อ Victoria Albert Museum นะฮะแล้วก็ทางท่านธรรมปาระนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นประธานของมหาโพธิสมาคมของประเทศศรีลังกานะฮะก็ได้ต่อสู้เพื่อขอคืนรัฐบาลอินเดียโดยแล้วก็ทาง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติก็ได้เมตตานะครับมอบพระอรหันตธาตุเนี่ยคืนให้กลับมาสู่ประเทศอินเดียโดยผ่านมาทางประเทศศรีลังกานะครับในปี หนึ่งเก้าสี่ แปด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปขึ้นเรือเนี่ยที่เมืองโคลัมโบก่อนในเรือชื่อโอเรียนนะครับในสมัยปี หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางเรียกได้ว่ากษัตริย์ของรัฐมัธยประเทศก็ได้มอบที่ดิน และก็เงินเนี่ยให้ในการสร้างวิหารในการจัดเก็บนะครับพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรนะครับแล้วก็เบื้องซ้ายนะครับอันนี้คือของพระโมคคัลลานะนะฮะซึ่งถือว่าเป็นพระอัครสาวกนะครับซ้ายขวานะครับเบื้องขวาก็คือนะครับมีความเป็นเลิศด้านของปัญญาคือพระสารีบุตตะเบื้องซ้ายพระโมคคัลลานะก็มีความเป็นเลิศด้านฤทธิ์ทั้งสองท่านนี่เป็นเพื่อนรักกันนะครับก่อนท่านออกบวชเนี่ยนะครับท่านก็เป็นเพลย์บอยแล้วกันนะฮะเป็นเรียกว่าลูกของพราหมณ์ซึ่งรวยมากอยู่ที่บ้านนารันทานะครับก่อนออกบวชเนี่ยนะครับพระสารีบุตรนี่ชื่อเดิมว่าอุปติสสะนะฮะท่านโมคคัลลานะก็ชื่อโกลิตะนะฮะได้เจอพระอัสสชินะครับเดินใน พรรษาที่สองนะฮะพระอัสสชิเดินด้วยท่าทีที่ท่วงง่วงงามเอองดงามมากนะครับท่านสารีบุตรหรือท่านอุปติสสะเนี่ยเห็นก็ถามว่าพระอาจารย์ท่านเป็นใครนะครับพระอุติสสะเนี่ยเออแล้วก็ท่านอัสสชิเนี่ยได้พูดคำเดียวว่าเยธัมมาเหตุปัทวานะฮะก็คือธรรมอันใดเกิดแต่เหตุ องค์พระคถาคตหรืออาจารย์ของเราเนี่ยสอนเหตุแห่งธรรมนั้น และการดับของธรรมนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นคำพูดสำคัญมากในอดีตนะครับซึ่งทำให้เราได้เนี่ยพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาซึ่งถือว่าเป็นจอมทัพแห่งธรรมนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่รัฐบาลอินเดียได้ทูลเชิญเสด็จพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของทั้งพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนอกจากนั้นเอ่ออรหันตธาตุเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับมีเท่านี้นะครับในประเทศอินเดียตั้งแต่ประดิษฐานเก็บอยู่ที่วิหารสารจีในปี หนึ่งเก้าห้าสอง นะครับไม่เคยมีการนำออกจากประเทศอีกเลยหรือออกจากวิหารสารจีอีกเลยครั้งนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าครบ เจ็ดสิบสอง ปีพอดีนะครับก็ถือว่าเป็นมหามงคลยิ่งซึ่งรัฐบาลไทยและประสบนิกรชาวไทยได้ร่วมเฉลิมฉลองนะฮะพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นความมงคลมากนอกจากนั้นนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม จะเป็นวันที่เกิดการแห่ใหญ่โดยท่านนายกมานำประดิษฐานนะครับที่มณฑปบริเวณท้องสนามหลวงพรุ่งนี้ก็ตรงกับวันมาฆบูชานะครับซึ่งเป็นวันสำคัญก็คือเป็นวันที่เกิดโอวาทปฏิโมกข์การรวมกันของเอหิภิกขุอุปสัมปทาพระอรหันต์ทั้งหมดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บวชให้ที่วัดป่าเวฬุวันนะครับที่ราชคฤห์แคว้นมคธเพราะฉะนั้นวันนี้จะถือว่าพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบ สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปีเต็มนะครับที่วันมาฆบูชามาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับในแผ่นดินสยามของเราหรือบริเวณมณฑปท้องสนามหลวงก็เปรียบเสมือนเป็นการหมุนวงล้อธรรมสำคัญอีกครั้งหนึ่งในกึ่งพุทธกาลโดยพระองค์ท่านเนี่ยหรือองค์พระศาสดาเนี่ยได้ไว้วางพระทัยมอบให้กับพวกเราชาวไทยนะครับในการที่จะประกาศหลักธรรมให้มั่นคงต่อไปดินแดนพุทธของประเทศลุ่มน้ำโขงต่อไปครับ หนึ่งเก้าสี่ แปดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเครื่องเมืองที่มงคลรวมกับเมืองเลย
สา ธุ
นะครับในศตวรรษที่หนึ่งเก้าสี่แปดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางเรียกได้ว่ากษัตริย์ของรัฐมัธยประเทศก็ได้มอบที่ดิน
เป็นสิริมงคลนะลูก
อ๋อ yes นะ and my sister อ๋อนะ ฝากตัวมี take one picture นะ คุณภาพนิ่งเลยอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ next ไปยืนทางป่าได้ไหม อ๋ออ๋อไปทางนู้น I just finished my chanting for ten minutes brother.
และนี่นะคะก็คือเปลี่ยนชุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปกราบพระบรมสารีริกธาตุกันที่ท้องสนามหลวงนะคะ วันนี้ก็มีพิธีทำบุญด้วยนะคะ ช่วง ห้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ ครอบครัวเราก็ไปกันครบหมดเลย แต่ว่าน้องอรุณไม่ได้ไปนะคะ แต่งหน้าแล้วชุดเรียบร้อยมาก เรียบร้อยสุดๆนะคะ เป็นงานบุญวันนี้แล้วก็จะแบบแต่งตัวเรียบร้อย เป็นชุดสีเรียบสีขาวนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อรุณไม่ได้ไปด้วยนะครับ
ลุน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 ไม่ยอมนอน เด็กไม่ยอมนอนลุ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 น กำลังเดินทางไปแล้วนะคะ แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็คือว่ามาประดิษฐานนะคะที่ท้องสนามหลวงนะคะ จนถึงวันที่ สาม มีนาคมหลังจากนั้นนะคะ ก็จะย้ายนะคะไปที่ภาคเหนือที่เชียงใหม่นะคะ ที่อุดรรวมถึงที่กระบี่นะคะ ดังนั้นคนที่อยู่ในแต่ละภาคเนี่ยก็สามารถมาสักการะได้นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่อิ่มอกอิ่มใจมากๆนะคะ วันนี้ก็คือจะได้เข้าไปสักการะนะคะ รวมถึงได้ชวนเพื่อนๆมาด้วยนะคะ ก็น่าจะมีพิธีแบบทำบุญมีสวดมนต์นะคะ และน่าจะมีเดินเวียนเทียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะมีบางส่วนไปถึงแล้ว ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะคะ เรากำลังเดินทางกันไปค่ะ
ตอนนี้อยู่ในงานแล้วนะคะ นี่มีอากงอาม่าแล้วก็คุณอาวันนี้มาจัดงานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แขกก็เยอะมากๆเลย ดีใจมากๆ เชื่อว่าจะมีประชาชนชาวไทยนะคะ เข้ามากราบสักการะถึง หนึ่งล้านคนเลยนะคะ ทุกคนมากันเยอะๆที่สนามหลวงค่ะ นี่นะคะ คุณพ่อ
เก้าห้าสองถึงสองศูนย์สองสี่ ก็เป็นอย่างนี้ไปวันมาฆบูชาที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เป็นวันครบรอบ สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปีเต็มที่เกิดวันมาฆบูชาที่วัดเวฬุวัน กรุงราชคฤห์แคว้นมคธคือวันที่มีการประกาศโอวาท
และนี่นะคะก็คือในพิธีของเรานะคะ วันนี้เราก็เป็นเจ้าภาพก็จะมีญาติผู้ใหญ่เพื่อนๆครอบครัวทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ท่านนะคะ มาทำการสวดมนต์กันนะคะ ในช่วงเย็นนี้แล้วก็จะเดินเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุนะคะ จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่อิ่มอกอิ่มใจมากๆที่ทุกคนแบบมารวมตัวกันแบบบางคนก็คือไม่ได้เจอกันแต่มาเพื่อแบบงานบุญนี้โดยเฉพาะเลยอะค่ะยังไงก็อยากให้เพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสอยากให้เข้ามากราบสักการะนะคะ ถือว่าเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะว่าเสด็จมาจากอินเดียเลย แล้วก็นานๆทีจะเกิดแบบงานบุญยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ ยังไงก็มากันเยอะๆนะ เดี๋ยวออมจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ
รู้สึกพิเศษมากที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในงาน อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตที่มางานแบบนี้ ครั้งแรกที่ใส่เสื้อแบบนี้ด้วยครับ
แล้วอยากให้ช่วยเล่าประวัติให้หน่อย
ได้ครับ ก็ขออนุญาตใช้คำศัพท์ ผมผมใช้คำศัพท์เออไม่เป็นครับ กระดูกมาจากอินเดียมาประเทศไทยครั้งแรก มันเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีวันลืมครับ
แล้วนี่อ่ะ
ก็รู้สึกดีมากเพราะเราเป็นชาวพุทธอยู่แล้ว แล้วก็ได้มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่ปกติจะไปได้ที่อินเดียแต่อันนี้แบบอัญเชิญมาที่ประเทศไทยเลยก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเยอะๆเพราะว่าเป็นงานบุญใหญ่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อยนะคะและเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเยอะๆค่ะ
แล้วนี่อ่ะ
ดีใจที่ได้มากราบนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุบุญของครอบครัวเรา
ครอบครัวเรา
เนาะได้มาทำอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ถูกต้องครับ เย้
ท่านอุปติสสะเถโรนะครับผมขอกล่าวแนะนำให้พวกเราได้รู้จักท่านนิดหนึ่งนะครับท่านเป็นประธานของมหาโพธิสมาคมเป็นพระที่เป็นประธานดูแลการอนุมัติการเสด็จของพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะคือเลขาเอกสถานทูตอินเดียนะครับท่านทูตบินกลับไปอินเดียเมื่อวานนี้นะครับรับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศปานปรีนะฮะที่กรุงนิวเดลีนะครับท่านหวังดี้นะครับก็เป็นมือของท่านเอกอัครราชทูตนะครับในการพูดคุยกันใช้เวลาตั้งแต่วันมาฆบูชาปีที่แล้วครบหนึ่งปีพอดีครับสามารถที่จะนำเสด็จได้ครั้งประวัติศาสตร์หลังจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีไม่เคยเกิดการนำเสด็จออกจากประเทศอินเดียโดยรัฐบาลนะฮะก็ท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ขออนุญาตท่านรัฐมนตรียืนนิดหนึ่งนะฮะ ท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์เนี่ยนะฮะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมผมก็ฝันที่จะเห็นนะครับว่าตรงนี้คือกัลยาณมิตรของครอบครัววีระภุชงค์คือกัลยาณมิตรของคุณพ่อคุณแม่ภรรยาผมลูกๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นน้องอ้อน้องอ้วนน้องเปิ้ลนะครับหลานทุกคนนะครับแล้วผมก็เคยบอกกับป๋าวินัยว่าผมฝันเห็นบริษัทไทยนครพัฒนามีอายุยืน สองพันห้าร้อย ปีพุทธกาลฮะถ้าเราสามารถที่จะส่งหลักธรรมะนี้ต่อให้ลูกหลานเหลนหลนได้เชื่อผมเถอะครับว่าแผ่นดินสยามเป็นแผ่นดินที่ร่ำรวยมั่นคงที่สุดในโลกอย่างแน่นอนเรามีวัฒนธรรมเรามีประเพณีเรามีธรรมะเพียงแต่ขอให้เราเนี่ยรู้จักที่จะ balance ชีวิตเดินสายกลางมีความเข้าใจในโลกนี้โลกหน้าอย่าหลงกับอำนาจและเงินทองมากจนเกินไปเพราะเราทำจนตายก็เอาไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเชื่อตรงนี้ได้ผมมั่นใจมากเลยครับว่าศตวรรษแห่งธรรมนะครับหรือธรรมะเซนจูรี่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ
ปิวิสุทธศีลติติโนนะโมโอมายาราตาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมะกาติโหมิเตชวา อนุตตรังอภิสัมพุทโธ อนาริโยอนาตสังหิโตโยจายังโอเอเตเตปิตกามังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตเทปทาคิเน
ก็ตอนนี้นะคะเราทำการสวดมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเอ่อ นะครับมี
เป็นเวลาหกโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกไปเวียนเทียนกันนะคะรอบมณฑป
เดี๋ยวขอขอขออนุญาต อ่านิมนต์พระสงฆ์นะครับรับดอกบัวก่อนนะครับตั้งสิบรูปนะครับ
ทั้งหมดสามรอบนะคะแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนมาจากสถาบันโพธิคยานะคะเตรียมไว้ให้พวกเราค่ะ
นะครับขอนิมนต์ หลวงพ่อรับดอกบัวก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็
คือพระนิพพานเทิน สาธุ สาธุ
เมื่อกี้ก็ทำการเวียนเทียนไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแต่คนเยอะมากไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ คนมาร่วมเวียนเทียนเยอะมากจริงๆ คือแบบปลื้มปิ่มใจมากๆนะคะ กับพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะคะ ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอกลับบ้าน เอาบุญไปฝากลูกไปฝากครอบครัวนะคะ ยังไงก็มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันเยอะๆนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ปิดท้ายด้วยวิวจากท้องสนามหลวงสวยมากเลยค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับภาพบรรยากาศนะคะ งานสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนั่นเองนะคะ คลิปนี้อาจจะออนหลังจากที่จบการสักการะในกรุงเทพมหานครเนาะแต่ว่าเรายังมีอีก สาม จังหวัดนะคะในประเทศไทยนะคะ ที่ให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยและพุทธศาสนิกชนนะคะ ได้มาสักการะกันครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะที่หอคำหลวงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่วันที่ ห้าถึงแปด มีนาคมค่ะ ต่อจากนั้นนะคะจะเสด็จไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะณวัดมหาวนารามนะคะ วันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมค่ะ และปิดท้ายที่จังหวัดกระบี่ของเรานะคะ ที่วัดมหาธาตุวชิรมงคลในวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมนะคะ ยังไงอยากเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุร่วมกันนะคะ